สวัสดีค่ะ TataMassage ตบหน้าโกอินเตอร์ค่ะ ตาต้าเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นในชีวิตได้สมหวังไปฮอลลีวูด เกิดจากที่ป๋าอันและพ่อพ่อเมตตาให้ตาต้าสมหวังที่ขอค่ะ และตาต้าก็กลับไปตอบแทนด้วยการกราบหมื่นครั้งสร้อยทอง5เส้นและโคโยตี้ชุดใหญ่ค่ะ ตาต้าและคุณมาวินขอขอบคุณป๋าอันและพ่อพ่อชูชกบ้านเลขที่ 90 และปาฏิหาริย์พ่อชูชก เปิดให้ไหว้เปิดให้ขอค่ะ ที่เมตตาพวกเราสองคนให้พวกเราสองคนได้สมหวังค่ะ ทุกท่านสามารถไปกราบไหว้ป๋าอันและพ่อพ่อนะคะ ได้ที่ปาฏิหาริย์พ่อชูชก เปิดให้ไหว้เปิดให้ขอ ปาฏิหาริย์เป็นสิ่งที่มองไม่เห็น แต่ถ้าเชื่อมั่นและศรัทธา ก็จะสามารถสัมผัสได้ค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 32 ถนนร่วมมิตรพัฒนา แขวงท่าแล้ง เขตบางเขน กรุงเทพมหานครค่ะ ทางไปไม่ยากเลยนะคะ ตรงไปที่5แยกวัชรพลและเลี้ยวขวาค่ะ จะเห็นตึกสีม่วงๆนะคะ นั่นแหละค่ะ คือปาฏิหาริย์พ่อชูชก เปิดให้ไหว้ เปิดให้ขอค่ะ ปาฏิหาริย์พ่อชูชก เปิดให้ไหว้ เปิดให้ขอ ดังทั่วไทย ดังทั่วโลก พ่อชูชกที่ออกสื่อมากที่สุดในโลกค่ะ และสามารถเข้าชมรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ chuchok.com หรือโทรถามทางได้ที่ 029458538 ค่ะ คำเตือน ป๋าอันและพ่อชูชกเป็นของสะสมที่พี่กุ้งเขมิการักและศรัทธา ถ้าไม่ศรัทธาอย่าขอ ถ้าเข้ามาเพื่อดูหมิ่นดูแคลนและรังเกียจเชิญออกไปเลยค่ะ พ่อใคร ใครก็รัก ประกาศพ่อชูชกทุกชั้นทุกแผนกทุกซอกทุกมุมที่ปาฏิหาริย์พ่อชูชก เปิดให้ไหว้ เปิดให้ขอ ไม่ขาย ไม่ให้เช่า ไม่พาณิชย์ทุกกรณีค่ะ สัจจะและศรัทธาคือคำขอครั้งต่อไป